สวัสดีเด็กผีทุกคนครับ กลับมาเจอกับพี่อ้นแฟนผีไร้ขนใน UnitedUpdate นะ มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยครับ วันนี้ 14 มิถุนายน วันแรกของตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นะ ทีมอื่นมีข่าวว่าจะเปิดตัวกันแล้วตรวจร่างกายกันแล้วก็มีส่วนแมนยูเงียบสนิท นั่งซึมกันเลยทีเดียว ตัวก็ยังไม่ได้ เจ้าของทีมก็ยังไม่ได้ เฮ้อ เหนื่อยใจจริงๆ และข่าวในวันนี้ก็พาเหนื่อยใจเข้าไปอีก เป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในทุกๆช่องทางของแฟนผีไร้ขนด้วยนะ ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ของตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะล่าสุดมีรายงานข่าวจาก ESPN ว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงได้เคาะราคาขายคิเรียน เอ็มบัปเป้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพื่อป้องกันการเสียนักเตะไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้า และเชื่อว่ามีหลายสโมสรพร้อมกระชากตัวไปร่วมทีมด้วยครับ โดยคิเรียน เอ็มบัปเป้ซูเปอร์สตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสได้สร้างความสั่นสะเทือนให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงแบบไม่ทันตั้งตัว ด้วยการชี้แจงว่าจะไม่ต่อสัญญาเพิ่มเติมจากปี 2024 และเจ้าตัวได้ส่งหนังสือยืนยันอย่างเป็นทางการให้กับสโมสรแล้วด้วยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แถมฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังยังเปิดเผยอีกว่าในตอนนี้ เปแอสเชพร้อมขายดาวยิงเบอร์หนึ่งของทีมออกไปในช่วงซัมเมอร์เพื่อแลกกับเงินค่าตัวที่จะได้รับ และไม่คิดจะเสียเอ็มบัปเป้ไปแบบฟรีๆแน่นอนครับ ทาง ESPN ได้อ้างถึงแหล่งข่าวในสโมสรว่า เปแอสเชได้ตั้งราคาค่าตัวของกองหน้าวัย 24 ปีออกมาแล้ว โดยยักษ์ใหญ่จากลีกเอิงฝรั่งเศสต้องการเงินที่ 130 ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งน้อยกว่าตอนซื้อเอ็มบัปเป้มาจากโมนาโกเมื่อปี 2018 ที่ราคา 166 ล้านปอนด์อยู่พอสมควรนะครับ และคาดว่าเรอัลมาดริดก็พร้อมดึงตัวเอ็มบัปเป้มาล่าตะข่ายอย่างแน่นอน เนื่องจากในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 พวกเขาเคยขอซื้อกองหน้าชาวฝรั่งเศสมาแล้วในราคา 200 ล้านยูโรนะ แต่ถูกปฏิเสธก่อนตลาดนักเตะจะปิดตัวลงครับ ทางด้านคริสเตียนโฟกนักข่าวของบิลสื่อของเยอรมัน ได้เปิดเผยเมื่อเดือนก่อนว่าแมนยูต้องการเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้ถ้าหากชีคยัสซิมเทคโอเวอร์สโมสรสำเร็จ แต่ทางดิแอตแลนติกก็ยืนยันเช่นกันว่าแมนยูมีงบเสริมทีมแค่ 100 ล้านปอนด์เท่านั้น และไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่าใครจะเป็นเจ้าของทีม เนื่องจากการใช้เงินเกินกว่านี้จะเข้าข่ายผิดกฎ Financial Fair Play นะครับ ขณะเดียวกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามาก้าสื่อเทียร์หนึ่งของสเปนก็ออกมารายงานว่าเอ็มบัปเป้ปฏิเสธที่จะย้ายไปร่วมงานกับเรอัลมาดริดในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ เพราะเจ้าตัวสนใจจะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกมากกว่า เนื่องจากเป็นลีกที่มีความท้าทายมากที่สุดในโลก ซึ่งแมนยูก็กำลังจับตาดูสถานการณ์ของเอ็มบัปเป้อย่างใกล้ชิด หลังสโมสรอาจจะได้เจ้าของใหม่ที่รวยมหาศาลอย่างท่านชีคยัสซิมบินฮามัดอัลธานีก็ได้นะครับ ต้องบอกว่านี่คือข่าวใหญ่สะเทือนวงการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เลยนะ เอ็มบัปเป้ไม่ต่อสัญญาไม่ขยายสัญญาออกไปพร้อมที่จะหมดสัญญาและย้ายฟรีในซัมเมอร์หน้าเปเชก็อยู่ไม่ได้ดิเลยต้องรีบตั้งราคาขายในซัมเมอร์นี้ไปเลยดูกันต่อไปครับว่าแมนยูมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนในดีลของเอ็มบัปเป้เบอร์ 7 ยังว่างอยู่นะจ๊ะถ้าอยากทำตามไอดอลคริสเตียโนโรนัลโดย้ายมาแมนยูก่อนก็ได้อยู่สัก 4-5 ปีเดี๋ยวกูค่อยปล่อยให้ไปมาดริดเอาไหมเอ็มบัปเป้ <laughs> เด็กผีคิดเห็นยังไงกับดีลนี้ถ้าแมนยูมีโอกาสดึงเอ็มบัปเป้มาร่วมทีมเด็กผีเอาไหม ส่วน 2 นักเตะในตำแหน่งกองหน้าที่มีข่าวว่าแมนยูจะดึงตัวมาเสริมทีมอย่างแฮร์รี่เคนกับลาสมุสฮอยลุนเนี่ยล่าสุดมีความเคลื่อนไหวของ 2 คนนี้ที่ดูไม่ดีสักเท่าไหร่นะเริ่มจาก Sky Sports สื่อที่น่าเชื่อถือของอังกฤษได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะยอมถอยหลังจากดีลของกองหน้าทีมชาติอังกฤษแล้วเพราะท็อตแนมฮอตสเปอร์มีจุดยืนชัดเจนว่าจะไม่ขายแฮร์รี่เคนนักเตะคนสำคัญให้สโมสรในพรีเมียร์ลีกเด็ดขาดครับซึ่งทัพปีศาจแดงนั้นตกเป็นข่าวอยากได้กองหน้าทีมชาติอังกฤษมานานแล้วและคาดว่าจะพยายามยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวในตลาดนักเตะรอบนี้อย่างไรก็ดีแดเนียลเลวีประธานสโมสรของทีมไก่เดือยทองเนี่ยก็ไม่มีแผนที่จะขายนักเตะออกไปและย้ำว่าถ้าหากจำเป็นจะไม่มีทางขายให้กับสโมสรในพรีเมียร์ลีกแม้ว่าสัญญาของแฮร์รี่เคนจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้าก็ตามนะครับซึ่งนี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะขายเพื่อแลกกับเงินก้อนโตด้วยนั่นหมายความว่าถ้าสเปอร์ต้องขายเคนออกไปจริงๆก็อาจจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่มีโอกาสมากที่สุดเช่นเดียวกันกับเรอัลมาดริดที่ตกเป็นข่าวเช่นกันครับ อยากได้แฮร์รี่เคนน่ะทางด้านลาสมุสฮอยลุนกองหน้าวัย 20 ปีของอตาลันตาที่ตกเป็นข่าวว่ากำลังถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจับตามองอยู่อย่างใกล้ชิดและสนใจจะดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ล่าสุดเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจเรื่องนี้ผ่านสื่อของเดนมาร์กว่าแมนยูเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่และยังไม่ได้มีการเจรจาใดๆกับทัพปีศาจแดงเลยโดยฮอยลุนบอกเอาไว้ว่าพวกเขาเป็นสโมสรที่ใหญ่มากๆผมต้องทำบางอย่างให้ถูกต้องถ้าหากมีข่าวว่าพวกเขาสนใจผมเป้าหมายของผมคือไปถึงระดับสูงสุดและคุณสามารถพูดได้เลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในระดับนั้นสำหรับเทนฮากนั่นเหรอผมไม่มีการคุยวิดีโอคอลใดๆกับเขาหรอกนะผมมีความสุขกับอตาลันตาและเราได้ไปเล่นถ้วยยุโรปด้วยตอนนี้ผมได้อยู่ในจุดที่ดีกับที่นี่ดังนั้นเราคงต้องรอดูกันต่อไป เนี่ยจะไม่ได้คู่เลยหรือไงเฮ้ยไม่เอานะเพราะฉะนั้นในเมื่อข่าวมันออกมาแบบนี้เด็กผีก็คงต้องรอกันต่อไปนะสำหรับกองหน้าคนใหม่แฮร์รี่เคนก็ดูเหมือนจะไม่ได้ฮอยลุนก็ดูเหมือนจะไม่ย้ายโอ้โหปวดหัวเลยสำหรับเอริกเทนฮากแล้วก็เด็กผีไม่รู้จะออกทางไหนเลยเนี่ยสงสัยต้องเอาเงิน 130 ล้านปอนด์ไปซื้อเอ็มบัปเป้ซะละมั้งจะได้จบๆหมดเรื่องปวดหัวไปแล้วก็ให้อองโตนี่มักซิยาวอยู่ต่ออีกสักหนึ่งฤดูกาลเผื่อเอ็มบัปเป้จะทำให้มักซิยาวเก่งขึ้นมาบ้าง <laughs> เด็กผีคิดเห็นยังไงแฮร์รี่เคนกับลาสบูธฮอยลุนถ้าไม่ได้จริงๆไปเอาใครมาแทนดีคอมเมนต์มานะ และข่าวที่ทำให้เด็กผีต้องนั่งซึมไปตามๆกันก็คือการเทคโอเวอร์สโมสรที่เมื่อวานนี้เหมือนทุกอย่างกำลังจะได้ข้อสรุปแล้วและกระแสข่าวก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันว่าท่านชีคยัสซิมบินฮามัดอัลธานีน่าจะเป็นเจ้าของคนใหม่แมนยูเล่นเอาเด็กผีหลายคนดีใจแต่ที่ไหนได้ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะสิครับเพราะสื่ออย่างอวทานที่เป็นต้นตอของการปล่อยข่าวว่าท่านชีคยัสซิมซื้อแมนยูได้แล้วเนี่ยล่าสุดได้ออกมาชี้แจงว่าการเทคโอเวอร์สโมสรยังไม่สำเร็จโดยยอมรับว่าพวกเขารายงานข่าวตามกระแสของสื่อต่างประเทศโถไอทิศและพวกเขายังยืนยันด้วยว่าอวทานไม่ได้มีอามัดบินยัสซิมบินจาเบอร์อัลธานีพ่อของท่านชีคยัสซิมเป็นเจ้าของอยู่ 50% เหมือนที่มีข่าวออกไปด้วยขณะเดียวกันสำนักข่าว PA แหล่งข่าวระดับโลกก็ติดต่อไปยังตัวแทนของท่านชีคยัสซิมและได้รับคำตอบกลับมาว่ารายงานข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นการคาดเดาล้วนๆโดยตอนนี้ทีมงานของท่านชีคกำลังอยู่ในช่วงรอคำตอบจากพี่น้องเกลเซอร์ภายหลังได้ยื่นข้อเสนอไปเป็นรอบที่ 5 เพื่อเทคโอเวอร์แมนยูให้ได้ส่วนทางเซอร์จิมแรดคลิฟคู่แข่งคนสำคัญยังคงมองโลกในแง่ดีกับโอกาสในการเอาชนะท่านชีคด้วยข้อเสนอที่จะทำให้พี่น้องเกลเซอร์ถือหุ้นส่วนน้อยต่อไปซึ่งทั้งชีคแล้วก็เซอร์จิมตั้งความหวังว่าจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากพี่น้องเกลเซอร์ภายในสัปดาห์นี้ครับ เอาซะใจแป้วเลยตอนแรกเมื่อวานนี้นึกว่าเทคโอเวอร์ได้แล้วได้ชีคแล้วโอกาสจะได้ชีคมีแล้วสรุปสุดท้ายวันนี้ ไม่ใช่ข่าวมั่วเดาล้วนๆโถอีเวนไอสื่อจากกาตาร์นี่ก็ มึงก็ ทำไมอะเอาใจท่านชีคเหรอ เลียแข้งเลียขาว่างั้นอยากออกข่าวให้ท่านดูดีท่านจะได้แบบเอาเงินมาสนับสนุนสื่อมึงงี้ คราวหลังไม่ต้องพูดเลยเอาซะเด็กผีฝันหวานไปเลยเมื่อวานเนี้ยโอ้โหเอาเลยเว้ยเอ็มบัปเป้จะได้ไหมแฮร์รี่เคนได้แน่ๆสรุปสุดท้ายยังไม่สำเร็จการเทคโอเวอร์ยังไม่จบเพราะฉะนั้นเด็กผีก็ต้องรอต่อไปเบื่อไหมเด็กผีถ้าเบื่อคอมเมนต์มาระบายกันได้นะ และนี่ก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของทัพปีศาจแดงใน UnitedUpdate นะครับก็มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีนะเรื่องดีเนี่ยก็คือคีเรียนเอ็มบัปเป้มีค่าตัวแล้ว130 ล้านปอนด์ถือว่าไม่แพงนะสำหรับซุปเปอร์สตาร์ระดับนี้นะครับส่วนที่ข่าวไม่ดีก็คือกองหน้า2คนที่เป็นเป้าหมายจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เทคโอเวอร์สโมสรจะจบเมื่อไหร่ก็ไม่แน่ใจตลาดซื้อขายนักเตะเปิดแล้วสงสารเด็กผีเถอะสงสารเอริกเทนฮากเถอะพี่น้องเกลเซอร์ขายสักทีเถอะวะ จะได้ให้มันจบๆนะอ้าวคิดเห็นยังไงกันบ้างกับข่าวสำหรับวันนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะเด็กผีรวมไปถึงใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทุกๆช่องทางของแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้หมดหน้าที่ของพี่อ้นแล้วลาไปก่อนสวัสดีจ้ะ